ยายามนะการไหว้พระสวดมนต์พุทโธธัมโมสังโฆก่อนหลับก่อนนอนอย่าได้ปล่อยได้วางนะ ผู้วันหนึ่งวันหนึ่งปีเหล่านี้มีพุทโธติดหัวใจสักบ้างไหมบ้างไหมบางคนตั้งแต่ตื่นนอนไม่เคยมีพุทโธติดมีอยู่เยอะอยู่ในนี้นะ วันนี้มันสั่งสมไปนะ เวลามาเนี่ยรถเปล่าๆว่างๆเท่านั้นพุทโธไม่มีเลยแม้แต่คำเดียวติดรถคนนั้นแน่นมา แต่รถนั้นว่างด้วยธรรมคือพุทโธธัมโมสังโฆ กลับไปจากบ้านไปบ้านไปเรือนคราวนี้ให้พุทโธเต็มรถนะพุทโธธัมโมสังโฆเต็มรถกลับไปท่านทั้งหลายสร้างความดีให้ดีนะแล้วท่านทั้งหลายจะเป็นผู้อบอุ่นเองรถเขาไม่เอาอะไรละรถ ความอบอุ่นจะเป็นของท่านทั้งหลายเองนี่เวลามาในรถมันว่างด้วยพุทโธธัมโมสังโฆ เวลากลับไปนี่ให้เต็มไปด้วยพุทโธธัมโมสังโฆถึงบ้านนะนี่เราได้บุญได้กุศลเต็มรถ เต็มเต็มรถของเราทุกรถทุกคันทุกคันไปนะเข้าใจอย่างที่พูดนี่นะนี่เราสร้างบุญสร้างกุศลสร้างจนพอ พูดให้ชัดเจนพี่น้องสายได้ฟัง ความสกปรกโสโมได้มาพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเป็นส้วมเป็นฐานไปหมดทั่ว ชาติบ้านเมืองของเราไม่มีความสะอาดพอพูดให้กันฟังพอได้ยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกันเลยวันนี้พูดธรรมะให้ฟัง เราหาธรรมตั้งแต่วันบวชมาวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบเจ็ดท่านบวชมาปฏิบัติตัวเป็นคนดีความดีงามขนเข้าทุกวันทุกวันความชั่วช้าลามกเราไม่ทำตั้งแต่บวชมา เป็นที่สนิทติดใจเจ้าของตามเสด็จพระพุทธเจ้าด้วยการประพฤติตัวตามหลักธรรมหลักวินัยอย่างแน่นแฟ้นแน่นแฟ้นตลอดมาจนกระทั่งได้อาจได้ทำเป็นที่พอใจหายสงสัยแล้วในหัวใจโดยดีจ้าอยู่ครอบโลกธาตุให้ท่านสายฟังเสียนี่ละหาความดี ได้ความดีอย่างดีใครจะว่าหลวงตาบัวเป็นบ้าเอาว่าไปปากหลวงตาบัวไม่ใช่ปาก เป็นบ้าปากอมขี้ปากอมธรรมมาพูดทั้งหลายฟังมันไม่เป็นประโยชน์บ้างเหรือปากอมขี้ขี้โลภขี้โกรธขี้หลงปาก อมความโมโหโทโสต่อกันโพดใส่กันจน เลอะเทอะไปหมดคนทั้งคนมองหาได้ไม่เห็นแต่งตัวไว้เรียบๆข้างนอกข้างในมันมีแต่ความโมโหโทโสสกปรกเต็มหัวใจใจวันนี้เอาธรรมเข้าสู่หัวใจเปิดมันออกอะไรสกปรกให้มีแต่ความสะอาดสะอ้านเต็มหัวใจเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มวัดเต็มวา แล้วก็เต็มรถไปไปบ้านไปเรือนให้เต็มบุญนะวันนี้นะวันนี้พาสร้างบุญสร้างกุศลให้เราจำเอานี่สร้างแล้วจนพอ ไม่หาพูดให้ชัดเจนวันนี้มาเปิดความดีให้ท่านทั้งหลายฟังตั้งแต่ปฏิบัติธรรมมาชีวิตจิตใจอยู่กับธรรมกับวินัย ไม่ได้อยู่กับฆราวาสญาติโยมเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนกันเป็นอิตาบัวเข้าใจไหมล่ะพอมาบวชก็เป็นพระบัวจากนั้นมาก็เรียนเป็นมหามหาบัวเดี๋ยวขึ้นถึงขั้นสูงสุดเดี๋ยวนี้นะอีตาบัวหลวงปู่บัวเข้าใจไหมเดี๋ยวนี้ถึงขั้นหลวงปู่แล้วนะเข้าใจไหมสร้างทุกอย่างเข้าไปจนถึงขั้นปู่ นี่ได้นำพี่น้องทั้งหลายให้พากันปฏิบัติธรรมนะการปฏิบัติธรรมความดีงามและจะพาจิตใจให้ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานถ้าก้าวไปของเราจะเบิกกว้างเบิกกว้างเบิกกว้าง เริ่มตั้งแต่มนุษย์ไปถึงสวรรค์พรหมโลกนิพพานเป็นทางแห่งความดีผู้ที่ของผู้ที่สร้างไว้แล้วเบิกกว้างเพื่อตัวเองเพื่อตัวเอง และก้าวถึงความพ้นทุกข์ได้เพราะอำนาจแห่งความดีสำหรับความชั่วได้สร้างเท่าไรจมลงไปช่วยตกนรกบกไหม้ไม่ทราบว่ามาจากสกุลใดสกุลใดก็ก็อยู่ในนรกบกไหม้ไม่ไม่ถามหาสกุลกันแหละพวกนักโทษอย่างเขาติดคุกติดตารางไม่มีสกุลใดเป็นนักโทษในการบวช อันนี้เราไปสร้างความชั่วช้าละโมกตกลงไปในนรกอเวจีเป็นสัตว์นรกในการบวชไม่ต้องถามหาสกุลของมันแล้วนะเข้าใจไหมล่ะ รีบพาสร้างความดีงามทั้งหลายให้ท่านทั้งหลายได้นำไปปฏิบัติ ในตัวเองจะมีความยิ้มแย้มแจ่มใสต่อไป เทศนี่ก็เทศจากเข้าเข้าเดือยนะไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเทศดี ไปได้สะดวกเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะเหนื่อยเหนื่อยวันนี้ก็เทศให้ท่านแต่ละฟังแล้วขอเมตตาสงสารที่เราก็ช่วยบ้านช่วยเมืองว่าตลอดนี่พี่น้องทั้งหลายบริจาคนี้ก็ออก ช่วยบ้านช่วยเมืองท่านนั่นแหละเรานี่เรียกว่าไม่เอาเบแบตลอดไม่เอาอะไรเลย อืมทำกับใจเป็นเดียวกันแล้วพอหมด พออย่างเลิศเลยไม่มีอะไรเหลือ ทำกับใจเป็นเดียวกันไปได้แล้วนะเอาละวันนี้ การเทศนาว่าการกับท่านทั้งหลายที่มาสร้างความงามคุณงามความดีวันนี้ก็สมดุลกันแล้วมาก็มาด้วยความแสวงหาบุญด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสขากลับไปก็ได้บุญเต็มหัวใจเต็มรถเต็มลาวันนี้บุญ วัดของท่านท่านทั้งหลายไปก็เรียกว่าสร้างความ บุญสร้างกุศลมาตามทางเวลาขากลับไปได้บุญได้กุศลเต็มหัวใจแล้วก็เต็มรถกลับไปบ้านนะเอาละวันนี้พอ <laughs> เท่านั้นละ